สวัสดีค่ะ
ไปยังคะไปเลยนะ โอเคค่ะพูดถึงการร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้ฟอร์ดฐิติพงศ์นะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากครับได้ร่วมงานในวันนี้ครับ ก็รักเธอประเทศไทย จริงๆ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงวายครับและเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ส่งออกไปทั่วโลก จริงๆก็อยากจะเชิญชวนครับแฟนๆทั้งต่างประเทศในประเทศหรือว่าใครก็ตามมาเที่ยวประเทศไทยเยอะหรือว่าอุดหนุนสินค้าไทยเยอะๆครับ
รู้สึกไงบ้างที่ที่นี้เหมือนเหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คเวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะมา
ใช่จริงๆแล้วแม้แต่ตัวผมเองครับแม้แต่การเปิดแบรนด์หรือว่าเปิดกิจกรรมต่างๆ ก็เลือกสยามเซ็นเตอร์เป็นสถานที่แรกในการนำเสนอผลงานครับเพราะว่ามองว่าที่นี่เป็นจุดเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศและจริงต่างชาติพูดออกไปสยามน่าจะเป็นที่แรก ๆ ที่ต่างชาตินึกถึงก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่ตัวผมเองครับก็นึกถึงสยามเซ็นเตอร์เป็นที่แรกในการจัดงานต่างๆ
ส่วนเรามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
โอ้ผมว่าบ่อยครับเพราะที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเดียวแล้วมาแล้วครบ มีครบทุกอย่างครบทุกอย่างในที่นี่ครับ
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษไหม
สยามเซ็นเตอร์แน่นอนครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีทั้งสินค้านะครับทั้งแบรนด์ไทยต่างประเทศ รวมถึงสินค้าอาหารไทย หรือว่าต่างๆก็ครบที่นี่ครับ
ถ้าสมมติว่าเราแนะนำให้ต่างประเทศหรือว่าเพื่อนๆทั่วโลกอะไรเงี้ยมาเที่ยวจัดแนะนำเขายังไง
สิ่งที่แนะนำเหรอครับผมว่าสิ่งแรกคืออาหารไทยครับผมว่าหลาย ๆ ท่านคงตกหลุมรักประเทศไทยด้วยอาหารไทยเป็นสิ่งแรก ต่อมาคือวัฒนธรรมไทยผมว่ามีหลาย ๆ อย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่คิดว่าต่างชาติน่าจะชอบ แล้วก็ซื้อกลับเป็นของฝากได้ง่ายครับ
มีเมมีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำไหม
เมนูแนะนำเหรอผมว่านี่เลยเมนูนี้มีความว่าไทยอยู่ผัดไทย
เออ ครับ
เพราะว่าผัดไทยเป็นเมนูที่อร่อยครับแล้วก็ผมกินบ่อยมากแล้วก็จริงๆผมทำเป็นด้วยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คิดว่าถ้าซื้อกลับไปได้
อืม
ก็ซื้อกลับไปได้ครับผัดไทย
อ่าถ้านึกถึงประเทศไทยต้องนึกถึงอะไร
นึกถึงประเทศไทยผมว่านึกถึงความรอยยิ้มครับ ผมว่าคนไทยคนไทยเป็นคนที่ friendly แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอมา คิดว่าต่างชาติมาถึงน่าจะเจอความ friendly ของคนไทยมากที่สุด
และและถ้าจะไปเที่ยวต้องไปเที่ยวที่ไหนครับประเทศไทย
เที่ยวที่ไหนอีกเหรอโอเคสยามเซ็นเตอร์แน่นอนครับทุกคน
เออ เออ
อ่ะงั้นฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ครับผมฝากกิจกรรมดีๆด้วยครับรักเธอประเทศไทยนะครับทุกคนก็ที่นี่นะครับมหานครแห่งความสร้างสรรค์นะครับก็มากันได้ครับสยามเซ็นเตอร์ครับทุกคน
อ่ะจากนักนักแสดงสู่นักร้อง
นักแสดงสู่นักร้องเช่นเคยครับ ช่วงนี้ก็โปรโมทเพลงกันอย่างรัวๆครับ เป็นเธอนั้น Only You ครับ เหมือนกันแล้วก็มาเปิดเพจคอนที่นี่เหมือนกันบอกแล้วเป็นมหานครแห่งการสร้างสรรค์
เป็นไงคะพอเปลี่ยนบทบาทมา
เออมันยากไหมอะไร
ผมว่ามีความยากในตัวในใน part ของนักร้องครับผมว่าในใน part ศิลปินใน part นักแสดงละกันเราเราเสนอตัวละครในฐานะในฐานะตัวละครเนอะแต่พอเป็นศิลปินเราต้องเสนอให้คนรักในฐานะศิลปิน ในความเป็นตัวตัวเองในความเป็นสิ่งที่เราอยากเสนอว่ามันมีความยากที่ต่างกันออกไปอีกหนึ่งด้าน
แล้วส่วนเออชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันไหน เอ อ
ชอบอันไหนเหรอ คือพูดอย่างนี้ดูแบบรักนักไอ้จริงส่วนตัวผมอะชอบนักแสดงที่สุดอยู่แล้วว่าผมรู้สึกว่ามันมันได้ท่องเที่ยว
อ่ะ
ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้การได้เป็นตัวละครสักตัวเหมือนการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยได้ใช้ มันเป็นสิ่งที่สนุกแต่ว่าใน part ศิลปินก็เป็นหนึ่ง part ที่ผมว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาก็เป็นหนึ่งงานที่ต้อง entertainment ตลอดเวลา ก็เป็นหนึ่ง skill ที่ต้องฝึกฝนตลอดเวลา
อ่ะพอปล่อยออกมาแล้วมีแบบแผนที่จะทำอีกไหม
เออ
โอ้โหเลยเหรอครับ
เออ
มีแน่มีแน่นอนครับว่า ล่าสุดก็เพิ่งอัด live session ไปก็มีศิลปินแบบที่เราสนใจหลาย ๆ ท่านที่แบบชวนมาแล้วก็รู้สึกว่ามีไฟเพิ่มมากขึ้นเห็นเห็นความสว่างไสวในวงการ
อืม
T-Pop มากขึ้น รู้สึกว่าในอนาคตอยากจะร่วมมือกับศิลปินหลายท่านมากขึ้น
มีแนวโน้มจะออกเป็นอัลบั้มไหมคะสิบสองเพลงเลย
รัว
ปังปัง
จริงๆจริงๆตัวตัวเนี้ยผมตั้งใจให้เป็นอัลบั้มครับหมายถึงว่าผมตั้งใจให้ให้ชื่อเพลงเนี่ยรวมถึงเรื่องราวมันสมมติชื่อเพลงตั้งว่าเป็นเธอนั้น
อ่า
อยากให้มันต่อจนจบอัลบั้มและเป็นหนึ่ง keyword ที่บอกทุกคนได้
อืม
เป็นหนึ่งอัลบั้มอย่างนี้ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับคิดว่าผมใช้เวลาสักหนึ่งปีถึงสองปีในการให้จบอัลบั้มนี้แต่ว่าจะทำให้ได้ครับ
ๆก็คือตอนนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆเลย
ทำไปเรื่อยๆใช่
คิดว่าทั้งทั้งอัลบั้มสิบสองเพลงเราจะมีครบรถไหมครับ
ผมว่าครบรสครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเป็นหนึ่งอัลบั้มที่เล่าเรื่องราวความรักของตัวละครที่เราสร้างขึ้นมา อยากเล่าอยากเล่าเรื่องราวนี้ให้มันจบตั้งแต่วันที่เขาแอบรักกันสารภาพรักหรืออยากให้ทุกคนเห็นจุดจบของตัวละครนี้ว่าเป็นยังไง
เวลา
ไม่ว่าจะผ่าน MV หรือผ่านบทเพลงก็อยากให้มันจบตรงนี้
เวลาเราทำเพลงเราปรึกษาใครบ้างไหมแบบว่ารุ่นพี่หรือเพื่อนๆนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยมี
เออ
ในในช่วงแรกผมปรึกษาทุกคนเลย เจอเจอใครอย่างเงี้ยบางทีไม่มีแค่ demo แรกๆที่อัดเล่นๆในโทรศัพท์ก็แอบเปิดให้เพื่อนให้เพื่อนฟังว่าเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แรกๆก็จะไม่มีคนเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนแบบต้องต้องเป็นรูปเป็นร่างระดับหนึ่งเหมือนกันถึงจะมีคนเริ่มเห็นด้วยอะไรเงี้ย
อ่า แล้วมูเตล่ะเออมูเตหรือเปล่า
สุดๆเหมือนกันเรียกว่าเจอตรงไหนไหว้ตรงนั้น
อืม
เรียกว่าไม่ได้ด้วยเลขต้องได้ด้วยกล <laughs> เราเราเชื่อเลยว่าหนึ่งสิ่งที่ที่ช่วยเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ให้เราได้มีคนพบเห็นได้อีกมากขึ้น
อ่า
แบบนี้ต้องไปเตรียมแก้บนเลยไหมแต่ละที่
เออ
มีอยู่ครับมี list อยู่ผมจด list ในโน้ตไว้เป็น
อ่า
list ไว้ว่าต้องไปแก้ที่ไหนบ้างถ้ามันถึงเป้าหมาย
อ่าอ่าปะเออ
เป้าหมายเราคืออะไร เป้าหมาย
อย่างแรกก็น่าจะ
ห้าสิบล้านวิว
ห้าสิบล้านวิวเลยเหรอ
ได้นะ
เลยเหรอ
สาธุ
โอเค
เดี๋ยวน้อยถึงล้านวิวก็น่าจะ happy แล้ว
อ่า
อ่ะงั้นอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อยซีรีส์
ครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้มีอย่างแรกเลยครับ เร็วๆนี้ก็จะเป็นเป็นเพลงครับ เป็นเธอ Only You ครับสามารถฟังสตรีมมิ่งแล้วก็มิวสิกวิดีโอสามารถรับชมได้ทางคลิกไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ แล้วก็ต่อไปใกล้ๆอันนี้ครับ ก็เป็นงานวันเกิดผมครับ เวียนมาจบครบรอบหนึ่งปีแล้ว
อืม
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ เจอกัน 29-30 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นซีรีส์เรื่องที่สามครับ ตอนนี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรประกาศออกมาก็ทุกคนได้ครับ
ใกล้ถึงวันเกิดเธอแบบลุ้นเซอร์ไพรส์ไหมว่าแฟนคลับเขาจะทำอะไรให้เรา
จริงๆ ทุกปีมีเซอร์ไพรส์ครับปีนี้ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าว่าจะมีอะไร เพราะว่าจริงๆเวลาประกาศธีมไปแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะเตรียมของขวัญที่เป็นธีมนั้นมา แล้วมันมันเติมเต็มงานผมอย่างสมบูรณ์แบบมากนี่ปีนี้ก็คาดหวังว่าจะมีสิ่งที่สวยงามขึ้น
เออ เราเคยจับโป๊ะเซอร์ไพรส์ได้ไหมจากแฟนคลับ
จริงๆแฟนคลับโพสต์เลยนะครับหมายถึงว่าออกแบบปุ๊บคือหมายถึงว่าเวลาเขาจะส่งของขวัญมาก็จะส่งหลังบ้านทางแบบ LINE Square อะไรบ้างเงี้ยผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยผมก็จะเห็นว่าโอเคอ๋อเห็นแล้วเผลอนี่เผลอเห็นแบบเลื่อนๆเจอก็เผลอเห็นอย่างเงี้ยก็ไปแอบตรวจงานเองก็เจอเหมือนกัน
แล้วคนพิเศษล่ะคะ
คนพิเศษเหรอครับ
งานสำคัญแบบนี้
จริงๆเดี๋ยวคิดว่าพี่พีทน่าจะมาครับ เพราะว่าถือว่าเป็นงานประจำปี
เออ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานใหญ่หนึ่งครั้งก็น่าจะมา
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันในงานไหม
เออของขวัญเราเคยเปรยไหมว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไร
เราไม่อยากได้อะไรหรอกผมว่าเราอยู่มาแบบอยู่ด้วยกันมาเนี่ยผมว่า แค่อยู่ด้วยกันหรือว่ามาไม่วันสำคัญมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันมันโอเคแล้ว
แสดงว่าเขาหาอะไรให้เราเรารับหมด
แล้วเขามีถามถามเราไหมแบบเออว่าแบบ
ใช่
เออ อยากได้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอยากได้อะไร
ไม่เขาเป็นคนไม่ค่อยถามหมายถึงว่าเขาเขามีสิ่งที่เขาอยากซื้อในใจอยู่แล้วหมายถึงว่า แต่ละปีเขามีสิ่งที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจะซื้ออะไรแล้วเขาจะซื้อ
เราก็รอลุ้นเนาะ
ใช่แล้ว
อ่ะงั้นฝากฝากฝากผลงานหน่อยที่จะได้เห็น
เออ
ครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยครับฝากติดตามแล้วกันผมทุกคนครับ ตอนนี้ก็ติดตามทุกช่องทางผมนะครับ F O R T F T S ครับติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกคน
มาประเทศไทยต้องนึกถึงอะไรนะคะ
สยามเซ็นเตอร์ครับ
เออ
ครับผมฝากได้ครับ